ค่อนข้างจะเข้มข้นในโลกโซเชียลนะครับเมื่อมีผู้ใช้ Facebook ท่านหนึ่งออกมาโพสต์แชร์เรื่องราวนะครับ หลังจากไปค้นหนังสือเรียนเก่ามาอ่านดูเนื้อหาด้านในนะครับ เขาไปเจอวิธีโหลดโปรแกรมเถื่อน ทำโซเชียลนะครับเดือด เขาบอกว่าเขาไปค้นหนังสือนะไปคุยหนังสืออ่านเล่นไปเจอหนังสือเรียนสื่อสิ่งพิมพ์รับรองโดยอาชีวะ
อืม
เป็นวิธีโหลดโปรแกรมอันดับที่1แล้วก็แนบภาพเนื้อหาด้านในสอนการโหลดโปรแกรมนะครับ โปรแกรม อะไรอะ แบบเถื่อนแบบละเมิดลิขสิทธิ์
อืม
นะครับ ไปสอนวิธีโหลดเถื่อน แล้วก็ยังมีสอนวิธีการ แคปโปรแกรมอีกด้วยนะครับ ต่อมาเนี่ยเจ้าตัวก็โพสต์ภาพหนังสือคือหนังสือ การผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ ยิ่งไปกว่านั้น หนังสือเล่มนี้ยังได้รับการรับรองจากสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับหรือว่าสอศ. ระบุที่หน้าปกหนังสือว่าผ่านการตรวจประเมินคุณภาพหนังสือเรียนอาชีวศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพพุทธศักราช 2562 ประจำปีงบประมาณ 2566 นะครับ เมื่อโพสต์นี้เผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความเห็นกันแบบสนั่นหวั่นไหวนะครับอย่างเช่นอนาถามาก แล้วคือหนังสือผ่านมาตรฐานจากสอศ.เชื่อว่า 90% ไม่ได้ใช้อะไรอะลิก LICSW แท้
อืม
นะครับอ๋อแจ้งให้ทราบนะคะไม่ว่าจะเป็น Adobe MS นะ เขามีราคาหมายถึงว่าถ้าเกิดเป็นลิขสิทธิ์เป็นของจริงอ่ะ
อ๋อ
เขาจะมีราคา
อ่าอ่า
ใช่ไหม แล้วราคาก็ไม่ได้แพง ควรทำจัดซื้อจัดจ้าง ใช้ให้ถูกต้องตามมาตรฐานสากลด้วยค่ะนะครับ กระทรวงศึกษาแม่งเหมือน อะไรนะแม่งเหมือน อะไรสลัมหรืออะไรนะฮะ ผ่านมาตรฐานสอศ.ด้วยนะครับ ใช้ จุดๆตรวจเลยครับ นี่โอ้โห หนุ่มคนนี้กูสาไปค้นนะ
อืม
อารมณ์ดีๆก็ไปคุยหนังสือเรียนสมัยก่อนมาดูนะครับ แล้วก็ไม่นานนะปี62นี่เองนะครับ ปี62หลักสูตรปี62นะฮะ สอนวิธีโหลดโปรแกรมเถื่อน อยู่ในหนังสือที่ได้รับการรับรองจากสอศ.ท่านผู้ชมฮะ ก็ยังไม่มีคำชี้แจงอะไรออกมาจาก ผู้ที่รับผิดชอบหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ สำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษานะครับ
อืม
วันนี้ก็ต้องตอบฮะ นี่สอนละเอียดเลยฮะ
สอนโหลดโปรแกรมเถื่อน
เหมือนกับจะช่วยนักศึกษานักเรียนประหยัด เงินค่าลิขสิทธิ์มั้ง ไม่ <laughs> ต้องไปจ่าย ใช้วิธีโหลดโปรแกรมเถื่อนเลย โอ้นี่ละเอียดยิบฮะ
คือโปรแกรมเถื่อนมันไม่ควรจะอยู่ในตำราเรียน
ใช่
ไม่ควรจะอยู่ในตำราเรียนแบบนี้
โอ้โห
นี่นะฮะ ท่านผู้ชมครับเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ นะฮะที่ตรอกโพเยาวราช เมื่อวานนี้นะครับทางคุณอมรพิมานมาศนายกสมาคม วิศวกรโครงสร้างแห่งประเทศไทย แล้วก็ทีมงานรวมถึงสำนักโยธาของกรุงเทพ ลงไปพื้นที่สำรวจชุมชนตรอกโพนะครับจุดที่เกิดเพลิงไหม้แล้วก็ดูอาคารพาณิชย์รอบๆนะฮะ รวมถึงโรงแรม New Empire ด้วย เพื่อตรวจสอบโครงสร้างนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้นอกจากชุดนี้แล้วเนี่ยชุดพิสูจน์หลักฐานก็ลงไปด้วยชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็รายงานให้ทราบเมื่อคืนนะฮะชุดนี้เนี่ยเป็นชุดของสมาคมวิศวกรนะครับ พอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยคุณอมรบอกว่า จากการสำรวจอาคารภัตตาคารแล้วก็โรงแรม New Empire เบื้องต้นโครงสร้างหลักของอาคาร ไม่ได้รับความเสียหายนะครับ จะเสียหายเฉพาะก็ส่วนประกอบของโครงสร้างอาคารอย่างเช่นผนังปูนฉาบวงกบหน้าต่างแล้วก็ทรัพย์สินภายในเท่านั้น แต่ในส่วนของพื้นที่ชุมชนตรอกโพซึ่งเป็นต้นเพลิงเลยเนี่ยสภาพโดยรวม กลับมาซ่อมแซมใหม่ไม่ได้แล้วนะ ต้องรื้อถอนเท่านั้นเพราะว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่เป็นโครงสร้างไม้เสียหายหนักมากนี่นะฮะ อาคารโดยรอบซึ่งเป็นปูนนะฮะจะเป็นโรงแรมจะเป็นภัตตาคารเนี่ยเขาเสียหายด้านนอก นะฮะโครงสร้างเนี่ยยังใช้งานได้ไม่เป็นไร แล้วก็อุปกรณ์เสริมบางอย่างเช่นวงกบอะไรพวกนี้เสียหายไป แต่สำหรับชุมชนตรอกโพวิศวกรลงไปดูแล้วเนี่ยรื้ออย่างเดียวฮะ ซ่อมไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะส่วนมากเป็นไม้ แล้วไหม้หนัก นี่นะครับ หลังจากนี้ทางสมาคมจะทำรายงานสำรวจส่งให้กับทางสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์แล้วก็สำนักงานโยธาของกรุงเทพไปประกอบการพิจารณานะครับส่วนบริเวณทางเข้าชุมชนตรอกโพ ตำรวจยังปิดกั้นพื้นที่ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปนะครับเพราะว่า เป็นพื้นที่ที่เป็นอันตรายอยู่ณเวลานี้นะครับ
ก็ตอนนี้เราพุ่งไปที่อาคารที่ได้รับผลกระทบนะซึ่งก็มีสองหลังหลักๆนะฮะที่เราเห็นอยู่ก็คืออาคารโรงแรม แล้วก็ตัวอาคารที่เป็นภัตตาคาร ก็หลักๆเราดูโครงสร้างเป็นหลัก นะครับก็พบว่าโครงสร้างโดยรวมเนี่ยยังปกติ นะครับอาจจะมีการกระเทาะหลุดออกของส่วนที่เป็นปูนฉาบ ซึ่งปูนฉาบเนี่ยมันเป็นส่วนที่มันเป็นองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม มันไม่ได้กระทบต่อโครงสร้างอะไร แต่ว่าในตัวโครงสร้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อตรงส่วนของเสาตัวอาคารตัวพื้นเนี่ย ก็ยังพบว่าความร้อนเนี่ยมันยังไม่ได้ไปถึงเหล็กเสริม เราไม่เห็นเหล็กเสริมมันเกิดการเสียรูปเราไม่เห็นโครงสร้างแอ่นตัวอย่างชัดเจนนั้นโดยรวมแล้วเราก็ยังถือว่าโครงสร้างเนี่ยยังมีความมั่นคงแข็งแรงอยู่ ส่วนที่เหลือก็เป็นเรื่องของ การเอาพวกทำความสะอาดเอาพวกปูนฉาบออกไป แล้วก็บูรณะโครงสร้างให้กลับคืนมาใช้งานได้ดังเดิม
ก็คือตอนนี้สร้างความสบายใจให้กับประชาชนในพื้นที่ว่ายังปลอดภัยอยู่ใช่ไหมสำหรับโครงสร้าง
ครับ แต่ว่าไอ้ตรงยกเว้นตรงส่วนที่มันเผาไหม้ที่เป็นจุดศูนย์กลางของเพลิงไหม้
ครับผม
อันนั้นซึ่งเป็นโครงสร้างไม้อันนั้นก็ชัดเจนว่ามันได้ถูกเผาไหม้ไปหมดแล้ว นะครับก็อันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ที่เราไปดูเนี่ยเราดูโครงสร้างข้างเคียง
นี่นะฮะ
ซึ่งก็พบว่าไม่
อีกด้านหนึ่งนะฮะ
ตอนนั้น
ในวัดสัมพันธวงศ์วัดนี้เนี่ยเปิดเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้ประสบภัยนะฮะก็มีทั้งเจ้าของบ้านจริงๆแล้วก็
ตอนนี้เรา
มี อีกส่วนหนึ่งจะเป็นผู้เช่าอาศัย ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นพวกแรงงานข้ามชาติ
อืม
นะฮะที่เขาทำงานอยู่แถวนั้นแล้วก็มาอาศัยบ้านเช่าอยู่แถวตรอกโพนี้นะฮะแรงงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยส่วนมากเป็นต่างด้าวเนี่ยนะก็ ไปอยู่กับนายจ้างบ้างนายจ้างให้ไปอยู่ที่อื่นบ้าง
อืม
ก็จะเหลือแต่ส่วนมากแล้วตอนนี้คนไทยบางส่วนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะฮะ ก็ ตอนนี้เขาขยายเวลาการตั้งศูนย์พักพิงออกไปอีก14วันเพราะว่ายังมีผู้ประสบภัยเนี่ยอีกประมาณสัก 40-50 คนที่ยังหาที่อยู่ไม่ได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ยังไม่ย้ายออกไปเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าวันนี้เช้าวันนี้ฮะ9 โมงจะพาเจ้าของบ้านตัวจริงต้องเป็นเจ้าของบ้านจริงๆนะฮะเข้าไปในที่เกิดเหตุ จุดที่เป็นบ้านของตัวเองเผื่อว่าจะมีทรัพย์สินอะไรที่หลงเหลืออยู่พอที่จะเอาออกมาได้บ้าง
เออ
นะฮะแต่ก็ต้องคัดคนเข้าไปเพราะว่าหนึ่งเป็นจุดอันตรายสองเกรงว่าพวกมิจฉาชีพมันจะแฝงตัวเข้ามา
ครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ